สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆมารู้จัก Exhaustion Wick นะครับ หรือว่าแท่งเทียนอ่อนแรงนะครับผม อะไรคือความหมายของแท่งเทียนอ่อนแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่นะครับ Exhaustion Wick ก็คือแท่งเทียนที่มีไส้ใหญ่กว่าลำตัวนะครับผม ซึ่งเราสามารถดูได้จากโครงสร้างตลาดนะครับ ตรงที่แท่งเทียนปฏิเสธการขึ้นหรือลงนะครับ ซึ่งเรามักจะเห็นในจุดที่เขากำลังจะกลับตัวหรือว่าย่อตัวใน time frame นะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นไส้แท่งเทียนมีขนาดใหญ่กว่าลำตัวในเทรนขาขึ้นนะครับผม อันนี้ไม่ใช่จุด confirm ที่ดีในการซื้อ buy นะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่าราคาได้มีการวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อตัวกลับลงมาปิดที่ตรงนี้นะครับผม หรือความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ volume ในการซื้อกำลังลดลงนะครับ ซึ่งจังหวะนี้สิ่งที่เราทำได้อาจจะเป็นการหาจุดเข้า impulse entry นะครับ เพื่อเล่นลง ซึ่งเราจะเล่นลงก็ต่อเมื่อแท่งเทียนถัดมานะครับ เขาทำการเบรกปลายไส้ของแท่ง exhaustion wick นะครับ หรือว่าแท่งเทียนที่อ่อนแรงนะครับผม เพื่อที่จะลงต่อนะครับ ก็อันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ในการเข้าจุด impulse entry นะครับ เมื่อเราเจอแท่งเทียนอ่อนแรงนะครับ แต่ไม่ใช่เมื่อเราเจอแท่งเทียนอ่อนแรงแบบนี้ทุกแท่งแล้วเราจะเข้าไปเล่นนะครับผม เพราะว่า impulse entry เป็นอะไรที่ยากมากนะครับผม มีหลายปัจจัยแล้วก็มีหลายองค์ประกอบนะครับ ในการเข้าซื้อ ฉะนั้นต้องเข้าใจจริงๆนะครับ ถึงจะเล่น สำหรับใครที่เพิ่งรู้จัก impulse entry นะครับ แล้วยังฝึกฝนไม่มากพอมีโอกาสโดนบ่อยนะครับ เพราะตอนที่ผมฝึกช่วงแรกนะครับ ผมก็เห็นว่าตรงนั้นก็จะ impulse ตรงนี้ก็จะ impulse เต็มไปหมด สรุปเข้าไปโดนหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นควรฝึกให้มากพอแล้วก็มีประสบการณ์ที่มากพอนะครับ ในการดูราคาขึ้นหรือลงนะครับ ดูว่าจังหวะไหนมี volume นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่งถึงจะมองออกนะครับ สมมุติว่าเรามีแท่ง bullish ขึ้นมาติดกัน สาม แท่งนะครับ แล้วแท่งที่ สี่ เราเจอ exhaustion wick นะครับ หรือว่าแท่งเทียนที่เขาทำไส้ใหญ่กว่าลำตัวของเขานะครับ ให้เรารอเขาย่อตัวลงมาครับ สร้างแนวรับในเทรนขาขึ้นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับผม ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ขึ้นมาแท่งเทียนอ่อนแรงนะครับ ย่อตัวสร้างแนวรับในเทรนขาขึ้น เพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เทรนอยู่ขาขึ้นนะครับ แล้วเราเจอแท่งเทียนที่มีลำตัวเล็กแบบนี้นะครับ หรือราคาลงมานะครับ แล้วทำ exhaustion wick แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีไส้ใหญ่กว่าลำตัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแท่งเทียนอ่อนแรงเหมือนกันนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าสองแท่งแรกนะครับ เขามีลำตัวที่ใหญ่นะครับผม แต่แท่งถัดมาเขาไส้ใหญ่กว่าลำตัวนะครับ อันนี้ก็หมายความว่า volume ในการเล่นลงกำลังลดลงนะครับผม ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ รอเขาเด้งขึ้นมานะครับ สร้างแนวต้านในเทรนขาลงนะครับ เพื่อที่จะลงต่อยขานะครับ นี่นะครับเขาลงมาเด้งสร้างแนวต้านนะครับ หลังจากที่แท่ง bullish เกิดขึ้นแล้วตามด้วยแท่ง bearish นะครับผม แนวต้านก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ต่อจากนี้เราก็สามารถวางแผนเพื่อเล่นลงต่อได้อีกขาหนึ่งนะครับผม จะเห็นได้ว่าเราสามารถเล่นได้ทั้งจังหวะสวนเทรนหรือว่าจังหวะย่อตัวนะครับ แต่ต้องฝึกให้บ่อยนะครับ เพื่อลดความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็มีบางคนที่เขาเทรดทองมาหลายปีนะครับ หรือว่าคู่เงินปอนด์เยนมาหลายปีนะครับ เขาก็จะรู้ว่าจังหวะนี้เป็นช่วงที่มี volume นะครับ ช่วงที่มี volume การที่กราฟเขาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราเจอแท่งเทียนอ่อนแรงนะครับ เขามีโอกาสที่จะไม่ย่อลงมานะครับผม แต่ว่าเขาจะ bullish break ขึ้นไปแทนนะครับผม เพราะว่าในช่วงที่ตลาดมี volume นะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งการที่เขาจะขึ้นไปต่อนะครับ อาจจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาชัวร์นะครับ ให้เรารอเขาย่อตัวลงมานะครับ เพื่อสร้างแนวรับ แล้วค่อยเล่นขึ้นไปนะครับ แล้วก็อย่าดู time frame ที่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะครับ ให้ดูอย่างน้อย สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า สี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับ Exhaustion Wick ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปฝึกดูกราฟในช่วงเวลาที่ตลาดมี volume นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเจอแท่งเทียนอ่อนแรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝึกดู Wick Fill กันด้วยนะครับ ใน Time Frame ใหญ่ ถ้าเราจะ Wick Fill ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ให้เราดูโครงสร้างตลาดใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า สามสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะ Wick Fill ใน Time Frame Day นะครับ ให้เราดูโครงสร้างตลาดใน Time Frame สี่ ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ Wick Fill หรือว่าการเติมไส้คืออะไรนะครับ สามารถเข้าไปดูใน playlist คู่มือการเทรด Forex ในช่องของผมได้นะครับ ยิ่งเราฝึกดูกราฟมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งเรียนรู้ไวมากเท่านั้นนะครับ ในวันที่เราเห็นว่ากราฟทำท่านี้ซ้ำๆแบบเดิมนะครับ แล้วถ้าสัปดาห์หน้าเขาทำท่านี้อีก เดือนหน้าเขาทำท่านี้อีก เราก็จะไม่พลาดการเทรดนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ